พีดีประจวบครับทางซ้ายหยอดมาลูกนี้แต่ว่าติดทางอิราฟานฟันดี้นะครับ ดูเกมสวนกลับของประจวบครับมาสามคน บอลอยู่ทางขวาแล้วไหลให้ลูกนี้ดีเลยครับแต่ว่าจังหวะยิงโดนกวาดไว้ก่อนอ้าวผู้ตัดสินชี้ลูกจุดโทษครับ อู้แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับต้องเช็ค
อืม
วี อาร์ จังหวะเข้าบอลของอภิสิทธิ์โสรดาตัวเองก็มั่นใจว่าน่าจะโดนบอลครับ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแต่ก็อย่างที่ได้ แจ้งไปนะครับ คือถ้าเห็นตรงกันคือในเบื้องต้นเนี่ยผู้ตัดสินคุณวิวัฒน์เนี่ยมองว่าเป็นจุดโทษ
ใช่ครับ
แล้ว วี อาร์ ก็ไม่ได้แย้งอะไรด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเดินไปดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามนะครับอ่าครับลุ้นขึ้นนำนาทีที่สิบสองครับวิลเลนโมต้าวิ่งมาขวาเรียบร้อยครับโอ้โหไปคนละทางเลยครับ
ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์ ครับพีดีประจวบบุกนำ บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ยิงลูกนี้นี่ก็ ดูจะมั่นใจนะครับค่อยๆย่องเข้ามาแล้วก็กดเข้าไป
ประตูที่สิบครับของเจ้าตัวในซีซั่นนี้นะครับวิลเลนโมตา ลงเล่นอาแล้วครับเกมบุกของ บี จี ทางซ้ายเปิดฉลับนิดนึงแล้วเอามีคาบล็อกจริงอ๋อบอลสองแตกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ขวัญชัยครับลูกนี้ไปปล่อยบอลลอดขาครับ
ดูครับขึ้นเกมทางซ้าย อภิสิทธิ์เปิดมาในกรอบมี สองสาม คนครับดูครับและธีรศิลป์ข้ามหล่อตรงนี้เนี่ย ก็ทำลายจังหวะของ เกมรับประจวบไปได้หมดเลยครับแล้วก็รวมไปถึงขวัญชัยด้วยครับ
บี จี ครับวรชิต ให้มาปฐมพล ไหลออกมาที่สันติภาพสันติภาพเปิดโค้งมาลูกนี้โขกเรียบร้อยสิครับโอ้โห อิกซานฟานดี้ครับ อัตนันเนี่ยขึ้นไม่ถึงนะครับนุกูลกิจเป็นคนที่ตามประกบนะครับแต่ว่าถือว่าตำแหน่งของอิกซานเนี่ยอยู่ด้านหน้าครับ โอ้โหแล้วดูบีบสูงเลยครับสุดท้ายตัดบอลได้ครับเอาละครับวรชิตยกมาไม่ดีอ่ะโมงสกัดก็ไม่ดีเหมือนกันบอลมาที่วรชิตอีกครั้งหนึ่ง ไหลคืนมาแล้วชาววัดจริงอ้าวติดเซฟตัวซ้ำเรียบร้อยสิครับโอ้โหไปกันใหญ่ครับแล้วก็เป็นแฮตทริกของอิกซานฟานดี้ครับ คือแนวรับประจวบเนี่ยสกัดกันไม่ดีนะครับเคลียร์กันไม่พ้นอู้ลูกนี้วิ่งมากดด้วยซ้ายครับชาววัด ขวัญชัยอุตส่าห์เซฟได้ครับแต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็ไม่เข้ามาช่วยนะครับนี่ครับกลายเป็นอิกซานวิ่งมาดีดด้วยขวาครับไวกว่านะครับ ชาววัดให้วรชิตอ่าแล้วครับพิงแล้วได้เปรียบด้วยซ้ายมีตัวครับวรชิตไหลมาอาภิสิทธิ์เปิดลูกนี้แล้วได้โขกอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
สี่หนึ่งครับสี่ประตูของอิกซานฟานดี้ครับผู้โดนบอลโยนริมเส้นอย่างเดียวเลยครับ
ชิดดึงผู้เล่นของประจวบมาได้ สองสาม คนนะครับโอ้และทางขวาคือเป็นตำแหน่งของทิตาวีหุบเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ แล้วอภิสิทธิ์ยกลูกนี้นี่ก็ เหลือๆเลยครับจังหวะขึ้นเทคของอีกซานไม่ได้ต่างอะไรกับพี่ชายเลยครับขึ้นสูงมาก
หยอดมาลูกนี้วรชิตจิ้มแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น
โอ้โห
ห้าหนึ่ง ครับ คือวันนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดแล้วครับอู้แต่
ใช่ครับ แต่
ยังไงครับไม่มีธงล้ำหน้าครับเป็น ห้าหนึ่ง ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมเอาดาวธงมาเลยครับ
โอ้โห ได้ครับ
โอ้เนี่ยครับ
<laughs>
<laughs> ดีใจไม่สุดครับตอนแรกเป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหจังหวะ
เนี่ยครับเหลือๆครับ
เนี่ยครับจังหวะมันเหลือๆเลยครับเพราะว่ามีตัวด้านด้านล่างสุดนะครับ แล้วผู้ตัดสินครับคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนนะครับเป่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกที่ บี จี Stadium นะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับออกนำ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแทงมาลูกนี้ยังไงครับเอาธงไม่ขึ้นธงไม่ขึ้นก็ไปต่อเลยครับอภิชาติ อภิชาติอภิชาติโยกมาลูกนี้โดนอัดล้มลงไปไม่ฟาวยังได้เปิดอีกทีหนึ่งบอลฉลับแล้วก็โดนโขกทิ้งโดยเอเนสโตมีสัญญาณอะไรมาจากห้อง วี อาร์ ครับ
จังหวะก่อนหน้านั้น
อยู่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียลูกจุดโทษเหมือนกันนะครับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด
ผู้สิงห์ก็เลยมาดูจอแล้วเดี๋ยวดูอีกทีครับการวินิจฉัยสุดท้ายของคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนให้จุดโทษครับ
โอ้โห จุดโทษแรกยิงไปมุมขวามือนะครับคราวนี้เลือกมุมซ้ายมือแล้วติดเซฟครับโอ้โห กิติพงษ์ภูแถวเชือกครับเซฟจุดโทษให้กับ บี จี ครับ
ดูครับ ก็มีขยับออก
อืมมีขยับออกจากเส้นนะครับ
คือ
เป็นกิติพงศ์นะครับทำให้ต้องยิงใหม่
ใช่ครับ คือขยับออกแล้วมีส่วนกับการเซฟด้วยครับ
ครับคราวนี้จะเลือกมุมไหนครับโมต้าวิ่งมาแล้วก็ซัดมุมขวาโอ้โหก็ไปถึงเหมือนกันนะครับแต่ว่า ปัดไม่โดนครับ
แขนเนี่ยชูไปแล้วแต่ว่าปัดมาไม่ทันครับล้มตัวช้าไปหน่อย สองประตูต่อห้าครับที่ประจวบไล่มา
เอกนัทให้ลูกนี้ไม่ดีอาครับเอเนสโตฉกได้ข้างหน้ามีธีรศิลป์กับดิโอโก้ครับเอเนสโตเลือกให้ดิโอโก้ดิโอโก้ซ้ายเปิดไปลูกนี้ชาร์จเรียบร้อยครับ
ก็เลยคนเดียวโล่งๆเลยครับชาร์จจ่อๆครับสองสามหลาเข้าไป
ผู้ตัดสินได้สัญญาณแล้วจริงลูกนี้โอ้โหไปถูกทางแต่ก็มุมดิกเลยครับ
ก็น่าจะปิดกล่องเลยครับในเกมวันนี้ให้กับ บี จี ครับในการเก็บสามคะแนน ชนะ พี ที ประจวบไปเจ็ดประตูต่อสองครับผู้ตัดสิน ต้องดูว่าเป่านกหวีดยาวจบเกมหรือยังครับ
จบ เก้าสิบ นาทีครับที่ บี จี Stadium บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับเอาชนะ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ไป เจ็ด ประตูต่อ สอง ครับ